สวัสดีค่ะ พบกับมาริอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะมาริจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการเลี้ยงหมูนะคะ ที่ไม่เคยมีคำว่าหมูเลย อ่า ตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ มีคอกนี้แหละค่ะ คือสุดมากนะคะ คือเลี้ยงโคตรยาก ตั้งแต่คลอดจนอายุ ยี่สิบ กว่าวันนะคะ ประสบการณ์นั้นก็คือหมูน้อยนะคะ ไม่ยอมกินหัวอาหารที่อ่อยเลยแม้แต่นิดเดียว กินแค่นมแม่ของเขาเท่านั้นนะคะ อ่า ตอนแม่พันธุ์นะคะ คลอดหมูชุดนี้ออกมา ช่วงนั้นนะคะ ก็คือไม่มีใครนอนเฝ้าเลย เพราะว่าเขานะคะ คลอดก่อนกำหนด และไม่รู้นะคะว่าเขาคลอดตั้งแต่ช่วงตอน ตอนไหนเวลาไหนนะคะ เพราะว่ามะลิตื่นขึ้นมาตอนนั้นช่วงประมาณตีห้านะคะ ก็เลยเปิดดูกล้องวงจร อ่า ผ่านโทรศัพท์นะคะ ก็เห็นมีหนึ่งตัวออกมานอนแอ้งแม้งอยู่นะคะ นิ่งเลย คิดในใจโอ๊ยตุยแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยรีบปลุกพ่อบ้านนะคะ ก็พากันออกไปที่คอกหมูค่ะ ไปถึงนะคะ มันคือมันออกมาได้ ห้า ตัวแล้วนะคะ แต่ใน ห้า ตัวนั้นน่ะ มันจะมี อ่า ตัวที่เป็นมัมมี่อยู่หนึ่งตัวนะคะ อ่า จากนั้นก็ออกมาเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงตัวสุดท้ายตอนเวลา สิบโมงเช้า อย่างนานนะคะ อ่า ทั้งหมดนะคะ ที่ได้ของคอกนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะ แต่ว่าเป็นมัมมี่หนึ่งตัวนะคะ ก็เลยคงเหลือ ยี่สิบ ตัวค่ะ โผดโผอีหลีเด้ <laughs> ออกมากะโผดคัก ราคากะถืก ออกมาคัก ออกมาแน่นะคะ แต่ว่านะคะ ลูกหมูที่ออกมานะคะ คือแตกไซส์กันเยอะ มีลักษณะแบบคล้ายลูกกอกนะคะ อยู่ประมาณ สี่ ตัว น้ำหนักแบบน้อยที่สุดเลยก็คือ สี่ ขีดเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็คือเผื่อใจไว้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกนะคะ เกินเต้ามา หก ตัวเลยทีเดียว หวาวุ่นเลยค่ะงานนี้ เลยได้เฝ้าเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะ และตอนนี้นะคะก็ อ่า ที่เขาออกมาในช่วงนั้นนะคะ ก็คืออากาศนะคะ มันลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศานะคะ คือหนาวจัดเลยทีเดียวค่ะ มาริก็เลยได้โกกไฟนะคะ โดยใช้แบตเตอรี่ เนื่องจากว่าไฟนะคะยังไม่ไปถึงคอกหมูนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ใช้ได้แค่ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง อืม คือมะลิเองก็จะเปิดประมาณช่วง หนึ่งทุ่มนะคะ ประมาณสี่ อ่า สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม อ่า แบตมันก็เริ่มหมดแล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงประมาณช่วง อ่า ตีหนึ่งไปจนถึงเช้านะคะ คืออุณหภูมิมันต่ำมาก ต่ำสุดก็คือ สิบสอง องศาเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะ คือสงสารหมูน้อยมาก เลยตัดสินใจนะคะว่าไปซื้อเครื่องปั่นไฟดีกว่า ทีเนี้ยสบายใจเรื่องกกไฟ แต่ว่ามาลำบากเรื่องป้อนนมให้ลูกหมูค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ ก็คือหมูมันยังเล็กอยู่นะคะ เราต้องป้อนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องตื่นมาป้อนทีนะคะ ช่วงนั้นคือตาโบเลยค่ะ อย่างกับผีนะคะ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ พอเห็นหมูน้อยนะคะ เริ่มแข็งแรงขึ้นนะคะ รู้จักหลบหลีกแม่ตอนเวลาเขา อ่า แม่เขานอนนะคะ เราก็เลยเลิกที่จะเฝ้าหมูน้อยนะคะ และเรื่องอ่อยอาหารนะคะ ให้กับหมูน้อยนะคะ มะลิเอง อ่า ให้ตอนที่เขาอายุได้ ห้า วันนะคะ จากที่มะลินะคะ สังเกตหมูคอกนี้ก็คือเขานะคะ ไม่เข้าใกล้อาหารเลย มุ่งมั่นแต่กินนมอย่างเดียวนะคะ ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร ก็เลย อ่า ปล่อยผ่านไปจนถึง สิบ กว่าวันนะคะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะกินอาหารที่มะลิเทเลย แล้วก็ปล่อยอีกตามเคยค่ะ ปล่อยมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงช่วงปีใหม่นะคะ คือช่วงนั้นคือยุ่งมากๆนะคะ ยุ่งกับการที่ทำซองแม่พันธุ์ด้วยนะคะ จนถึงวันที่จะได้นำแม่พันธุ์ลงจากซองคลอดนะคะ หรือว่าหย่านมนั่นแหละค่ะ หมูน้อยคอกนี้นะคะ ก็ยังกินอาหารไม่เป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยพูดคุยกับพ่อบ้านนะคะ ว่าเรานะคะจะทำยังไงดี หากมันไม่กินนะคะ แล้วมันเกิดตุยขึ้นมาล่ะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ก็คุยไปคุยมานะคะ ก็สรุปได้ว่าปล่อยไปอีกสักวันก่อน อ่า รอแบบให้มันแบบหิวจัดๆนะคะ มันคงกินเองล่ะ พุนเด้ คิดเองแทนหมูจ้า บัดนี้นี่เขามือที่สอง หลังจากนั้นไม่มีแม่นะคะ ก็ไม่แตะอาหารเม็ดสักคำ ทีนี้ทำให้เจ้าของอย่างเรานะคะ ลำบากใจ ก็เริ่มใจอ่อนนะคะ เอานมมาให้กิน เทปุ๊บนะตอนนั้นก็คือหมดปั๊บเลยนะคะ คือเขาก็คงหิวจัดจริงๆนะคะ ไอ้เรานะคะ ก็เป็นคนที่ชอบสังเกตนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเรานะคะลองเอาอาหาร อ่า นมนะคะ เอาไปใส่ อ่า ในถาดแล้วก็เทนมลงไป หมูอ่ะมันจะกินไหม ณ ตอนนั้นคิดแบบนั้นนะคะ เอาแล้วถ้ามันไม่กินล่ะ แล้วเราจะทำยังไงต่อนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกณตอนนั้นน่ะ ก็คือคิดว่าอย่างน้อยๆแหละ ก็ให้มันได้กลิ่นอาหารของมันบ้าง เพราะว่าจะได้สร้างแบบความคุ้นเคยให้กับหมูน้อยได้อีกทางนึง พูดเด้คิดไปไกลนะคะ แต่ว่าพอทำไปอย่างที่เราคิดนะคะ มันดันกินค่ะ มันดันกินนะคะ แต่มันกินแค่นม อาหารมันยังเหลืออยู่นะคะ มะลินะคะ ก็เลยมองหน้ากันกับพ่อบ้าน ว่าเสียวจังใดต่อละบัดนี้เฮา แต่ว่าด้วยความที่เรามันเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้วนะคะ สงสัยโคนันจะเข้าสิง ก็เลยสังเกตต่อไปอีกสักหน่อยนะคะ อยู่ๆนะคะ มันจะมีบางตัวที่ อ่า พยายามที่จะมาเคี้ยวอาหารแบบเงียบเงียบเงียบอยู่นะคะ เห็นแบบนั้นนะคะ แสงสว่างเข้ามาเลยค่ะ หืม มันคือแบบ เป็นแสงสว่างที่ดีมากสำหรับเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ อ่า มะลินะคะ ก็ทำแบบนั้นมาหนึ่งวันเต็ม หมูน้อยนะคะ เริ่มกินอาหารดีขึ้น ถึงว่ายังไม่หมดนะตอนนั้นนะคะ แต่ว่าก็มีตัวที่กินอ่ะเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะกินดีนะคะ และถัดมาอีกวันหนึ่งนะคะ ทีนี้แหละค่ะ กินหมดนะคะ แม้กระทั่งอาหารและก็นมนะคะ ที่ให้ไป พอรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ มัน มันมีผลดี มัน มันทำให้แบบ เออ เราเห็นผลอย่างนี้นะคะ อ่า ตอนนั้นมะลิก็เลยตัดสินใจนะคะ ก็คือให้อาหารเม็ดล้วนไปเลย ทีนี้นะคะ ให้อาหารเม็ดล้วนอ่ะ เขาก็กินนะคะ กินจนหมดเลย แต่ว่ามันก็จะมีน้อยมากนะคะ ที่มันยังแบบแงบๆอยู่นะคะ มันยังกินไม่ถือว่ากินแบบดีเท่าไหร่ แต่มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วมะลิหลังจากนั้นมามะลิก็ให้อาหารเม็ดมาเรื่อยๆนะคะ และทุกวันนี้นะคะ ก็คือเขากินเป็นทุกตัวเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือประสบการณ์ที่มะลิเจอมาและอยากนำมาแชร์ให้กับพี่ๆที่เลี้ยงหมูนะคะ แล้วเจอเคสแบบมะลิที่หมูน้อยในฟาร์มนะคะ ไม่กินอาหาร ก็อยากจะให้พี่ๆนะคะ ได้นำวิธีนี้ไปใช้ดู อ่า เพราะว่ามะลินะคะ ได้ทำแล้วมันเห็นผลดีเลยค่ะ จึงนำมาแชร์นะคะ ก็หวังว่านะคะ พี่ๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์คลิปให้กับมะลิด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มะลิขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ